ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค คุณผู้ชมเคยปวดท้องแน่นท้องกันบ้างไหมครับ และเคยสงสัยหรือเปล่าครับว่ามันเป็นเพราะอะไร จากการสำรวจพบนะครับว่าคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าอาการแบบนี้เกิดจากการทานมากเกินไป อาหารไม่ย่อย หรือทานอาหารไม่เป็นเวลา ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดแบบนั้น คุณอาจคิดผิด เพราะคุณอาจเสี่ยงต่อการเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดี นิ่วในถุงน้ำดีเกิดจากภาวะไม่สมดุลของสารประกอบในน้ำดี และเมื่อเป็นแล้วมักจะแสดงอาการดังต่อไปนี้ ท้องอืด แน่นท้องหลังรับประทานอาหาร ปวดท้องใต้ชายโครงขวา ไข้สูงเฉียบพลัน ตัวเหลือง ตาเหลือง ปัสสาวะสีเข้ม เห็นมีหลายอาการขนาดนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเครียดไปนะครับ เพราะช่วงหน้า Health Check จะพาไปหาคำตอบกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคนิ่วในถุงน้ำดีกันต่อครับ
ที่น่าแปลกก็คือว่าการลดน้ำหนักเร็วๆกลับทำให้เกิดนิ่วด้วย
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
หลังจากที่เรารู้จุดสังเกตอาการเบื้องต้นของนิ่วในถุงน้ำดีกันไปแล้วนะครับ ช่วงนี้เราจะมาเจาะลึกโรคนี้กับนายแพทย์สุพัฒน์ภักษาอายุรแพทย์จากโรงพยาบาลแพทย์รังสิตกันครับ
ถุงน้ำดีเนี่ยมันมีหน้าที่เก็บน้ำดี ซึ่งน้ำดีเนี่ยจะสร้างจากตับมีหน้าที่ย่อยสลายไขมัน ให้ไขมันเนี่ยมันแตกตัวเป็นโมเลกุลเล็ก นิ่วถุงน้ำดีที่เราพบเนี่ยมันจะมีสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือพบในคนอายุเกิน สี่สิบ เป็นผู้หญิงและก็อ้วน พวกนี้จะเป็นก้อนสีขาวขุ่นๆนะฮะ แต่ปัจจุบันนี้เราเจอในคนอายุน้อยลง เนื่องจากว่าการรับประทานอาหารของเราเนี่ยอาจจะทานพวกจังฟู้ดหรือว่าอาหารมันมากขึ้น ทำให้ ถุงน้ำดีมีการทำงานมากขึ้น อีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นพวกซึ่งมีภาวะเม็ดเลือดแดงแตกบ่อย พอแตกทีนึงมันจะปล่อยน้ำดี เราก็เห็นคนไข้เหล่านี้ตาเหลืองๆ พวกนี้จะกลายเป็นนิ่วซึ่งเป็นลักษณะเป็นก้อนดำๆ เมื่อมีนิ่วถุงน้ำดีแล้วเนี่ยจะมีอาการปวดเรื้อรัง ปวดหลังกินข้าวมันจุก มันจะจุกแน่นเนี่ยบริเวณแถวใต้ชายโครง บางทีจะร้าวมาลิ้นปี่เหมือนโรคกระเพาะ กระเพาะมันจะออกแสบ เอ้ยออกตื้อๆ แล้วก็ปวดบีบ หายบีบหายเนื่องจากถุงน้ำดีมันพยายามจะบีบไล่น้ำดีออกไปแต่บีบไม่ออกเพราะตัวนิ่วไปขวางไว้วิธีการตรวจคือง่ายๆเลยก็คือทำอัลตราซาวด์ถ้าท่านไหนอยากจะตรวจก็คืองดอาหารอย่างน้อยแปดชั่วโมงเป็นการตรวจที่ค่อนข้างแม่นยำสูงมากนะครับจากการอัลตราซาวด์เนี่ยสามารถวินิจฉัยอาการเหล่านี้ได้ทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นคุณหมอก็จะให้การรักษาแล้วเดี๋ยวก็เป็นเรื่องของการให้ยาปฏิชีวนะแล้วก็การผ่าตัดการผ่าตัดปัจจุบันนี้ก็มีสองแบบคือผ่าตัดแบบโดยสองกล้องกับผ่าตัดเปิดถ้าไม่ผ่าล่ะทำได้ไหมถ้านิ่วมันเล็กจริงๆก็จะมียาที่ใช้แล้วต้องกินเป็นระยะเวลานานพอสมควรอันนี้ก็จะเป็นยาซึ่งไปช่วยละลายที่การป้องกันระดับแรกก็คือต้องระวังอาหารมันแล้วแล้วก็อย่าให้เราอ้วนนะที่น่าแปลกก็คือว่าการลดน้ำหนักเร็วๆกลับทำให้เกิดนิ่วด้วยเขาเชื่อว่ามันอาจจะเกิดความไม่สมดุลกันของการเปลี่ยนแปลงของระดับไขมันในถุงน้ำดีอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นคนลดน้ำหนักลดลดเร็วๆข้าวปลาไม่กินอาทิตย์หนึ่งลง สองถึงสาม กิโลเนี่ยมีรายงานว่าเกิดนิ่วถุงน้ำดีเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับ
แม้ฟังคุณหมอแบบนี้แล้ว คนจะลดน้ำหนักต้องระวังกันหน่อยนะครับ แต่ถ้าหากคุณผู้ชมกังวลมากๆ เกี่ยวกับนิ่วในถุงน้ำดี Health Trick วันนี้ เรามีสูตรขจัดนิ่วในถุงน้ำดี ตามตำรับแพทย์แผนจีนโบราณ โดยดรไหลซิ่วหนานมาฝากกันครับ ทานน้ำแอปเปิลทุกๆวัน วันละ สี่ แก้ว ห้า วันติดต่อกัน หลังจากนั้นวันที่ หก งดอาหารเย็น แต่ให้ดื่มดีเกลือฝรั่ง ผสมน้ำอุ่น สอง แก้ว หลังจากนั้นให้ผสมน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันงาครึ่งถ้วยกับน้ำมะนาว แล้วดื่ม เพียงเท่านี้ก็จะช่วยบรรเทานิ่วในถุงน้ำดีได้ครับ ส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นคิวของโรคอะไรนั้น ติดตามได้ในรายการ Health Check รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค สวัสดีครับ